พี่ชายของเจ้าหรือ ชายคนนั้นตะโกนออกมาด้วยความประหลาดใจทำให้เขาเป็นที่สนใจจากคนรอบๆเขาโบกมือเป็นเชิงบอกว่าไม่มีอะไรให้พวกเขาอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเขาก็รวบรวมสติกลับมาขณะที่เขามองยุนหลิงอย่างจริงจังตอนนี้เขามองดูอย่างใกล้ชิด ยุนหลิงและยุนหุยพวกเขาบางส่วนมีความคล้ายคลึงกันแม้ว่ายุนหลิงจะดูเหมือนผู้หญิงมากเกินไปแต่ก็ไม่อยากที่จะเชื่อว่าเขาและยุนหุยนั้นมีความเกี่ยวข้องกัน ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดว่าที่คนเขาเรียกมั่วๆมาแบบนี้จะเป็นน้องชายอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงจากนิกายจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยุนหุยนั่นเอง แล้วเจ้าเป็นใครกันล่ะ ยุนหลิงถามชายคนนั้นอย่างใจเย็นดูเหมือนว่ายุนหุยพี่ชายของเขาจะได้สร้างชื่อให้กับตัวเองแม้ว่าเขาจะเป็นสาวกจากนิกายจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แต่บางคนจากนิกายวารีพาดผ่านก็รู้จักเขา โดยประสบการณ์ของเขานั้นยุนหลิงจึงแอบยิ้มในใจขณะที่เขาคุ้นคิดว่าเขาสามารถใช้ประโยชน์จากชื่อเสียงของพี่ชายของเขาเพื่อตัวเองได้หรือไม่ ข้าชื่อว่าวินไปชีเป็นศิษย์หลักโดยตรงจากนิกายวารีพาดผ่านยินดีที่ได้รู้จักกับน้องชายของผู้อาวุโสยุนหุยวนไปชิแนะนำตัวอย่างรวดเร็วเมื่อได้ยินคำถามของยุนหลิง ศิษย์โดยตรงเลย ยุนหลิงเลิกคิ้วใส่เขาเขาตรวจสอบขอบเขตการฝึกตนของเวินไปชิอย่างรอบคอบเป็นเวลาหนึ่งวินาที อืม ไม่เลวจริงๆเขาอยู่ในช่วงปลายของขอบเขตการฝึกตนระดับแกนกลางซึ่งเหนือกว่าอัจฉริยะที่จักรวรรดิเล็กน้อยดูเหมือนว่า เขาจะพูดความจริงฮะ ในการตรวจสอบของยุนหลินนั้นใช้เวลาสั้นๆสามารถรู้ขอบเขตการฝึกตนของวินไปชิได้เพียงแค่แวบเดียว ผู้เข้าร่วมการคัดเลือกมังกรทองส่วนใหญ่ที่จักรวรรดิเป็นเพียงระดับต้นถึงกลางและมีเพียงไม่กี่คนที่อยู่ในช่วงปลายของขอบเขตการฝึกตนระดับแกนกลางสำหรับคนที่จะเป็นศิษย์หลักโดยตรงของนิกายวารีพาดผ่านแล้วพวกเขาจะต้องอยู่ในขอบเขตการฝึกตนระดับแกนกลางเมื่ออายุสามสิบหรือน้อยกว่านั้นข้อกำหนดเดียวกันกับที่จักรวรรดิจินกำหนดไว้สำหรับผู้ที่จะสามารถเข้าร่วมการคัดเลือกมังกรทอง แม้ว่ายุนหลิงไม่เคยเป็นศิษย์ของนิกายมาก่อนแต่เขาก็รู้ข้อมูลนี้มาจากพี่ชายของเขาเป็นครั้งแรกที่เขากลับบ้านหลังจากที่กลายเป็นศิษย์ของนิกายจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง อืมถ้าเขาสามารถเข้าถึงขอบเขตการเปลี่ยนแปลงที่สี่ได้ก่อนอายุสามสิบปีเขาจะกลายเป็นหนึ่งในศิษย์หลักของนิกายวารีพาดผ่าน ยุนหลิงคิดและตัดสินจากวินไปชีคนนี้อยู่ไม่ไกลเกินไปจากที่เขาคิดเมื่อเขาเข้าถึงขอบเขตการเปลี่ยนแปลงที่สี่เขาก็อาจจะกลายเป็นศิษย์หลักของนิกายวารีพาดผ่านไม่ช้าก็เร็ว ขนาดคนที่มีความสามารถอย่างวินไปชิที่พูดยกย่องพี่ชายของเขาแสดงว่ายุนหุยนั้นทำหน้าที่ได้ดีในนิกายของเขา อันที่จริงเป็นเวลาหลายปีแล้วที่ยุนหลิงได้พบกับเขาครั้งสุดท้ายดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ พวกเขาแลกเปลี่ยนจดหมายทุกๆสองเดือนสามเดือนแต่ยุนหุยนั้นไม่ได้เขียนอะไรมากนักในจดหมายของพวกเขาเมื่อยุนหลิงพยายามถาม ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างยุนหุยก็จะบอกว่าเขาสบายดีตลอดเวลา แม้ว่ายุนหลิงนั้นจะไม่รู้แน่ชัดว่ายุนหุยนั้นเป็นอย่างไรแต่เขาก็ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับตัวเขามากนักเพราะว่ายุนหุยนั้นคอยส่งข่าวให้พ่อแม่ของพวกเขา ทุกเดือนเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของเขาและเท่าที่เขามองดูพ่อของเขาเขาก็พอจะเข้าใจทุกครั้งที่เขาอ่านจดหมายของยุนหุยนั้นก็เพียงพอแล้วยุนหลิงก็เลยสามารถบอกได้ว่าพี่ชายของเขานั้นสบายดีในนิกายจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ หวนไปชี่เหรอ เจ้ามีธุระอะไรกับข้าล่ะ ยุนหลิงถาม วนไปชิมีรอยยิ้มที่บนใบหน้าของเขาขณะที่เขาพูดว่าน้องชายของผู้อาวุโสยุนฮุยขอโทษด้วยที่เสียมารยาทแต่เรากำลังไล่ล่าผู้หลบหนีเข้าเมืองมาในเวลานี้ ผู้หลบหนีคนนี้มีศิลปะชั้นยอดที่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ตามต้องการดังนั้นเราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตั้งคำถามกับใครก็ตามที่ดูน่าสงสัยถึงแม้ว่าจะเพียงนิดเดียวก็ตามในเมืองนี้ เจ้ากำลังบอกว่าข้าดูน่าสงสัยเหรอ ไม่ไม่ไม่ข้าไม่ได้พูดถึงแบบนั้นเพียงแต่ว่าเจ้าดูแตกต่างไปเล็กน้อยและดูเหมือนเจ้าจะไม่ได้เป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยเท่านั้นเองวนไปชี้ส่ายหัวและอธิบายอย่างรวดเร็วขณะที่เขาเหลือบมองไปที่ยังม้าของยุนหลิงนั่งอยู่ ยุนหลิงสังเกตเห็นว่าเขามองไปที่ใดดูเหมือนว่าสาเหตุที่เขาดึงดูดความสนใจของวนไปชีนั้นจะเป็นเพราะม้าของเขาสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าม้าของเขานั้นไม่ใช่ม้าธรรมดาแต่จริงๆแล้วเป็นอสูรชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่าอาชาสงครามมันต่างจากม้าทั่วไปที่สามารถ ควบม้าด้วยความเร็วเต็มที่เพียงไม่กี่นาทีอาชาสงครามนี้สามารถใช้เดินทางได้หลายวันโดยแทบจะไม่ต้องพักเลยพวกมันเร็วกว่าม้าทั่วไปมากทำให้เหมาะสำหรับการเดินทางอย่างไรก็ตามนั้นอาชาสงครามก็มีราคาแพงอย่างไม่น่าเชื่อมีเพียงคุณนางหรือพ่อค้าที่ร่ำรวยเท่านั้นที่สามารถซื้อได้ ผู้หลบหนีเหรอ จู่ๆยุนลิงก็อยากรู้อยากเห็นขึ้นมาเขาก็เลยถามว่า ผู้หลบหนีคนนี้ทำอะไรถึงได้รับความสนใจเช่นนี้ไม่แต่ศิษย์โดยตรงจากนิกายเช่นเจ้าเหรอ วนไปชิลังเลเล็กน้อยเขาควรบอกยุนหลิงดีหรือไม่นั้นหรือว่าควรจะเป็นความลับดีแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เป็นความลับมากนักเนื่องจากหลายคนรู้อยู่แล้ว แม้แต่ผู้อาศัยอยู่ในเมืองบางคนก็รู้ดีดังนั้นหากยุนหลิงต้องการสืบจริงๆก็คงต้องรู้แน่นอน ข้าไม่ควรจะบอกเรื่องนี้กับใครดังนั้นให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะ เห็นได้ชัดว่าผู้หลบหนีคนนี้ได้สังหารศิษย์หลักของนิกายเทพเจ้าสายฟ้าและคัดลอกคัมภีร์อันล้ำค่าของนิกายม้วนหนึ่งไปไว้ที่ตัวเขาเนื่องจากนิกายเทพเจ้าสายฟ้าและนิกายวารีพาดผ่านนั้นเป็นพันธมิตรกันพวกเขาจึงขอความช่วยเหลือจากนิกายของพวกเราในการตามเอาคัมภีร์ของเขากลับมารวมทั้งข้าด้วย ศิษย์หลักในนิกายของพวกเราบางคนถูกเรียกตัวไปเพื่อค้นหา นอกจากนี้ยังมีศิษย์หลักสองสามคนและแม้แต่ผู้อาวุโสจากนิกายของเราก็ต้องออกมาเคลื่อนไหวเพราะผู้หลบหนีคนนั้น ในที่สุดวนไปชี่ก็บอกความจริงกับยุนหลิงอย่างไรก็ตามข้อมูลนี้เป็นความลับที่เปิดเผยไม่ได้ในตอนนี้นั่นเอง ยุนหลิงตกอยู่ในความคิดไม่น่าแปลกใจที่มีสาวกมากมายจากนิกายวารีพาดผ่านในเมืองนี้ก็เพราะว่าพวกเขาตามหาผู้หลบหนีจากเมืองอยู่ที่นี่นี่เอง ยังไงก็ตามนะน้องชายผู้อาวุโสยุนฮุยถ้าเป็นอย่างนั้นข้าขอถามได้ไหมว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่เนื่องจากการหลบหนีครั้งนี้เราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจำเป็นต้องถามเรื่องนี้จากคนนอก วนไปชี้ถาม ยุนหลิงคิดอยู่ครู่นึงว่าจะบอกดีหรือไม่หากเขาไม่ให้ความร่วมมือเขาอาจจะมีปัญหากับนิกายวารีพาดผ่านกับคนอื่นๆในเมืองก็ได้ยังไงก็ตามเขาก็ต้องตอบเพราะว่าวนไปชี้นั้นทำตามหน้าที่ของเขาเท่านั้นเอง เหตุผลที่ข้ามาที่นี่ก็คือข้ากำลังมุ่งหน้าไปที่หุบเขาพันภูเขาเพื่อฆ่าอสูรหายากตนหนึ่ง ยุนหลิงตัดสินใจบอกความจริงกับเขาไปแต่เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดทั้งหมดแม้ว่าเขาจะไม่รู้ถึงการเป็นปรปักษ์ใดๆจากวนไปชิแต่เขาก็ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าทั้งหมดในเรื่องนี้ วนไปชินั้นหยิบพู่กันและกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาขณะที่เขาเขียนคำพูดของยุนหลิง หุบเขาพันภูเขาเจ้าต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ถ้าเจ้าต้องการข้าจะช่วยเจ้าพวกเราสาวกนิกายวารีพาดผ่านนั้นเข้าไปหุบเขาพันภูเขาเป็นประจำเพื่อควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่มีใครช่วยเจ้าได้ดีไปกว่าสาวกนิกายวารีพาดผ่านที่เชี่ยวชาญกับสถานที่แห่งนี้แล้ว แล้วเจ้าไม่ไปไล่ตามผู้หลบหนีเหรอ ยุนหลิงขมวดคิ้วเวินไปชี้หัวเราะไม่เป็นไรหรอกศิษย์โดยตรงแค่คนเดียวหายไปคงจะไม่สร้างความแตกต่างใดๆหรอกตราบใดที่ข้าอธิบายให้รุ่นพี่ฟังเขาก็ยอมให้ข้าไปโปรดให้ข้าช่วยเจ้าเถอะ ยุนหลิงเลิกคิ้วทันทีโดยรุ่นพี่ที่เขาพูดถึงนั้นอาจหมายถึงหนึ่งในคนที่ดูแลพวกเขาในการจับผู้ลี้ภัยนั่นเอง แล้วเจ้าจะได้อะไรจากการช่วยข้าล่ะยุนหลิงถาม เวินไปชี้นั้นยิ้มข้าแน่ใจว่าเจ้าคงจะรู้อยู่แล้วเพียงแค่หาคำพูดดีๆไว้ให้กับผู้อาวุโสยุนหุยก็เพียงพอแล้ว ยุนหลิงก็ยิ้มดูเหมือนว่าเขายังประเมินอิทธิพลของยุนหุยนั้นต่ำไปเล็กน้อย ข้าขอขอบคุณเจ้ามากที่จะช่วยเหลือข้าแต่ข้าขอปฏิเสธ ยุนหลิงส่ายหัวไปที่เขาเวินไปชีนี้อยู่ในช่วงปลายของขอบเขตการฝึกตนระดับแก่งกลางเท่านั้นเขาจะกลายเป็นภาระของยุนหลิงเมื่อพวกเขาพบกับงูยักษ์สามหัว เวินไปชีถอนหายใจแล้วกล่าวฮ่าแย่จังข้าคิดว่าจะสามารถช่วยเจ้าได้และได้รับความโปรดปรานจากผู้อาวุโสยุนหุย ยุนหลิงยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวอืมน่าเสียดายจริงๆ หลังจากที่ยุนหลิงจากไปแล้วเวินไปชีก็มองไปที่สาวกนิกายวารีพาดผ่านคนอื่นที่ลอยอยู่บนฟองฟ้า น้องชายคนเล็กของผู้อาวุโสยุนหุยงั้นเหรอ เวินไปชี้พึมพำกับตัวเองเขามองไปรอบๆตัวของเขาขณะที่เขาถอนหายใจ ฮึม การรักษาความปลอดภัยที่นี่แน่นเกินไปข้าจะหนีออกจากที่นี่ด้วยตัวเองไปได้ยังไงกัน